โอเคครับผมท่านผู้ชมฮะตอนนี้ก็อยู่ในเกมของ CHAOS ZERO NIGHTMARE นะครับ คอนเทนต์ในวันนี้อาจจะทำให้ หลายๆคนนะครับแล้วก็ตัวผมเองรู้สึกแบบว่าทำทำไม นะฮะทำทำไมก็ไม่รู้ทำไมถึงไม่รอก่อนอะไรประมาณนี้นะครับแต่
宝皇族の教えは
เอาจริงๆผมอยากได้ตัวละครหลายๆตัวมาเล่นใน
皆を愛せよ。
ID หลักนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นว่าผมมีเพชรอยู่ 19,000 นะครับหลังจากที่เติมไปในช่วงจะหาตัวของคาลิเป้นั่นเองนะครับแต่ว่าได้มาค่อนข้างจะไวก็เลยมีเหลือเยอะนั่นเองและก็ อยากได้เพิ่มนะฮะอยากได้ตัวละครใหม่เพิ่มเอาไปเล่นอยากได้แบบว่าออเรียอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็
私と遊びたいんだ。
Rin มาเล่นนะครับในรหัสหลัก
いいよ。
มันก็เลยเกิดความอยากกดกาชานั่นเองนะครับซึ่งไม่มีการันตีตัวต้องการให้แต่อย่างใดมีแค่300ตรงเนี้ยที่ต้องไปถึง300นั่นเองนะครับและถ้าเติมไม่ถึง ถ้าเล่นไม่ถึงนี่น่าจะหัวร้อนอยู่นะครับคิดว่าถ้าเรทตู้ใหม่มาเวลาอีก13วันก็ประมาณสัก ช่วง วันที่13นะครับก็น่าจะมาแล้วนั่นเอง อาจจะไม่รู้สิ ทุกคน ไปยังไงก็ขอสักตัวหนึ่งขอให้ได้ลุงสักตัวหนึ่งแล้วเราพอแล้วกันนะครับขอให้ตัวไม่ซ้ำสักตัวหนึ่งแล้วเราพอถือว่า success ในวันนี้นะฮะมา ไม่รู้ว่าทำทำไมแต่ มันอยู่ในมือเราแล้ว นะครับ ไป10โลแรก ไม่มีอะไรเกิดขึ้น หรือง่ายคือเกลือนั่นเอง เรียบร้อย10โลแรกเกลือ10โลต่อมา มันเหลือ57ครั้งในการการันตีนั่นเองนะครับ Rescue โอ้โหไม่ม่วงเลยครับ ไม่ม่วงเลย2รอบ อุ้ยได้ของเบอร์ริวมาครับแล้วก็ เลกับเบอร์ริวครับต่อไปจะเริ่มเข้าเนื้อเรียบร้อยนะครับจะเริ่มเข้าเนื้อแล้วทุกคน อ่ะมา ลองดูซิว่าจะได้ลุงตัวไหนก่อนนั่นเอง ก็ยังไม่มีลุงมาให้ โอ้โหเอาแล้วไง โดนกาชาเล่นครับ ได้เป็น5ดาวมา1 ตัวครับ
戦えないなら下がっていなさい。
ตัวใหม่ด้วยเหรอ
私が全部仕留めてやるわ。
ตัวใหม่จริง เรียน ยังไปกันต่อ ยังไปกันต่ออีกเหรอไปครับ โอ้โหไม่มีเลย ได้เป็นของเซเลน่าครับอีก1ขั้นจากนั้นก็เริ่มร้อนละ โอ้โหเริ่มร้อนจริง เอ้ามาแล้ว ขอตัวไม่ซ้ำ ไม่เอาเสียงผู้ชายด้วย ขอไม่ใช่เสียงผู้ชาย
あ、さて。
出し遅れた。まあ次頑張ります。
โอ้ย มาริเบลมาครับ เป็นสายแท้งของVanguard Passion นะครับ5ดาวที่เราจะได้คือตัวอะไรครับ โอ้โหตกใจลูคัสมาแบบว่าเดี๋ยวเป็น5ดาว แมวเสียงผู้ชาย
メイリンと申します。
เมลินโอ้โหเมลิน
どうぞよろしくお願いいたします。
มาทำไม ตัวซ้ำ1ดาวปลด1ดาวเมลินเฉย โอ้โหเรียบร้อยครับเกลือไปเลยดอกแรกแต่ยังไม่พอแค่นั้นไม่ยอม โอ้ไม่มีข้าม นี่แหละ ประชาธิปไตยวันแห่งวันสิ้นโลก ข้ามอีก
よーし、みんな、ニアのスペシャルコンサート
เนี ยครับโอเค ตัวละครใหม่นะครับ4ดาวเหมือนกัน อันนี้เหมือนกันเหรอ
うさぎ班の班長リトチカだ。建築力仕事補習。
การ์ดใหม่เหมือนกันนะครับน่าเป็นสาย partner การ์ด
体は小さいが。
partner นะครับ ได้นี่ไงมิกะมา1ใบโอเคมิกะซีอะไรก็ไม่รู้ ส่วนไปต่อเฮ้ยมาลุงมาทุกคนลุงมาก่อนการันตี ไป ขอละไม่เอาซีแล้ว อยากได้ตัวใหม่ ไม่เอาซีครับ
足の向くままに歩いたらたどり着いた。
โอ้รู้เลยใครเจรอนแม่งเอ้ย
ことだ。
โอ้ สุ่มแบบไม่หวังแล้วฮะทุกคน โอ้หมดกัน ไม่มีลุ้งอีกแล้ว โอ้โห เกมไม่รัก เกมไม่รัก10โลสุดท้าย โอ้โห 74โลการันตี ขาดอีก7อัน7อันนี่อัพตัวอื่นน่าจะได้อยู่เดี๋ยวไปอัพกัน หมดแรงจะพูด สุ่มเท่าเดิมตัวละครเท่าเดิม What
訓練ですか？
ไปวิธีการได้กาชาสีส้มแบบรวดเร็ว
ありがとうございます。任務遂行時、お力になれるよう頑張ります。
อัพให้ตัวละครถึงเลเวล 20 ครับ
ありがとうございます。
เราจะได้มา
任務遂行時、お力になれるよう頑張ります。
นี่ 1 อัน ต้องการ 3 ชิ้นก็ 3 ตัวครับ 3 ชิ้น 3 ตัวก็นี่เลย
お気遣いありがとうございます。
เสียงเหมือนคิริโตะเลย
館長のおかげです。
เสียงเหมือนไอ้นั่นเลยอ่ะ คนภาค อะไรนะฮะ พบรักในดันเจียนอะ <laughs> พระเอกพบรักในดันเจียนนะครับ ขายเลย
私のサインでいいの？はい。
หมดกันใครที่ดองไว้
もっと欲しか、もっと素敵な曲を送るね。
ย้อนเวลาได้ไหม มันมีปุ่มให้ย้อนปะ แบบว่าในกาทรายในเกมอะไรเงี้ย
盾出しましょうか？パワーアップしたかな？
Power Up Rin ก็ไม่ได้ ออเรียก็ไม่มี ได้เกลอนมากับเหมย เมยลินมาทำไมเนี่ย เมยลิน โอเค 10 อันครับทุกคน ได้ละ แล้วก็ ไป 2 การันตี ออกอันสุดท้ายเลยมั้ง โลที่10จริง
メイリンと申します。どうぞよろしくお願いいたします。
<laughs> ผมโดนเมลินต่อยหน้า <laughs> ผมโดนเมลินต่อยหน้าครับทุกคน ผมไม่เรียกเบยลินแล้ว เมลิน ผมโดนเมลินต่อยหน้าครับ โอเค ผมสุ่มหาเมลินเลยกัน อ่ะ ไหนๆก็มาแล้วใช่ไหม ได้เลย นี่ ไปสุด ได้ฟิล์ม มา สุ่มฟิล์มเลย เจอกัน ขอเมลิน ของเมลินหน่อย ออกบ่อยไม่ใช่เหรอครับพี่ น้องเมลิน ขอหน่อย สักอันนึง โอ้ย โอ้ อันนี้ไม่เก็บ อันนี้เก็บดีกว่า อย่าสุ่มเลย ถือนู้น ทุกคนฮะ
私に会いに来てくださったのですか？えへへ、
เมลินครับ ขั้นแรกของ C1 เมลินคือ
嬉しいでございます。
อะไรอ่ะ การันตี critical ครับ การันตีติด critical เพราะงั้นก็คือจะได้ damage critical เพิ่มขึ้น ใช่ไหมถ้างั้น 3 damage ถ้า target อยู่ อ๋อ3 damage ถ้า target นะครับ อยู่ใน หลังจากที่เบรกเรียบร้อยแล้วนะครับ จะทำการันตี damage critical ให้นั่นเอง หรือการันตีติด critical ให้ประมาณนี้ครับ
やはり修練はいつも楽しいでございますね。
โอ้โห เมื่อมารินนะครับใช้การ์ดทำ damage จะเขาเรียกว่าไงเนี่ย apply 1 emblem on target การันตี 1 emblem ให้เลยนะครับ ถ้าโจมตีมันต่างกันยังไงนะ เพราะว่าการ์ดโจมตีปกติหลายการ์ดมันก็มี emblem ให้อยู่แล้วปะหรือก็คือเพิ่มมานิดหน่อยเอง
やはり修練はいつも楽しいでございますね。
ทุกคน การ์ดเดลทำ damage 1 apply emblem ถ้าเราไปหาการ์ดที่มันแบบว่าใส่การ์ดโจมตีทั้งหมดบนศัตรูอ่ะ ก็ได้เหมือนกัน ถ้างั้น ก็คือจะติด damage เหมือนกันทั้งหมดเหมือนกันนั่นเองนะครับ การ์ดโจมตีของเหมยเมลินก็จะมีแค่1ใบ อันนี้ก็ติด emblem ติด emblem นี่ติด emblem อยู่แล้ว แล้วก็อันนี้ก็ติด emblem นะครับ ก็นี่ไง ถ้างั้นต้องไปหาการ์ดอื่นมาใส่ ถ้าการ์ดอื่นมาใส่ ใช่ปะสมมุติว่าผมไปหาการ์ดอื่นมาใส่ให้กับเมลิน เมลินการ์ด deal damage เห็นปะเมื่อเมลินการ์ด deal damage อย่างเงี้ยพายแสดงว่าถ้าเป็นการ์ดอื่นก็จะติด emblem เหมือนกันนั่นเองนะครับ แต่ว่าก็ต้องหาการ์ดโจมตีมาใส่ deck เมลินเพิ่ม
私に会いに来てくださったのですか？
ซึ่ง
ええ、嬉しいでございます。
มีทำไม <laughs> ไว้ทำไมนะ อันนี้เป็นขั้นตัวผ่านขั้นต่อไป
私に会いに来てくださ
C2 เมลิน C2 แถมไม่ได้
私に会いに来てくださったのですか？
ไอ้นี่ด้วย
ええ、嬉しいでございます。
ไม่ได้การ์ดแบบว่า motion card ด้วย โอเค ทุกอย่างมันเป็นไปตามแผนหมดนะครับ ดี ทุกอย่างจริงๆ หมดแรงเลยเรามีอะไรแลกได้อีกไหม นี่ไงแลกได้ครับ อันนี้100เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ครับ อันเนี้ย มีใครรู้ไหมฮะ Special Material Crafting Memory Fragment อ๋อ เอาไว้ craft Fragment เหรอ Memory Fragment นี่คือตัวนี้ป่ะฮะ Memory Fragment
私に会いに来てくださったのですか？
เออใช่นี่ด้วยจริง ไว้ craft
ええ、嬉しい。
ควรจะซื้อหรือว่าเก็บไว้ดีนะฮะ มัน1 limit อะผมว่าเก็บไว้ดีกว่าครับ อันหนึ่งเผื่อได้ใช้ เพราะว่ามันคือ1เดือนนะครับ1เดือนอาจจะได้ใช้ ส่วนอันนี้คือ มีได้ใช้ไหม 32 เดือนนี้มันจะหมดหรือยังนะครับก็จะหมดแล้วนี่เดือนนี้ อีโก้เราเก็บอันนี้ก่อนดีปะส่วนอันนี้มันยังไม่จำเป็นฟิล์มนะครับเก็บไปก่อนก็ได้เก็บนี้มา1ซื้อไปก่อนค่อยว่ากันทีหลัง แล้วพวกนี้มีอะไรให้ซื้ออีกไหมนี่ไงครับ จำกัด10โอ้ย10อันซื้อให้หมดเลยปะ เราสุ่ม8อันนี้คือเลือกเองได้เลยใช่ไหม ส่วนนี้คือนี่โอเคครับงั้นเราสุ่มมา8อันไป แล้วก็ไปสุ่มเล่นนะครับมันไม่เสียแก้ว หมดทุกอย่างที่เราเสีย 5,000 อุ้ยอันนี้เอาไปอัพได้นะเนี่ยซื้อไปเรื่อยๆเอาไปอัพเกรดนะครับแต่ว่าเดือนหน้าเดี๋ยวก็รีแล้ว ตัวของกาชาเพราะงั้นเดี๋ยวเราเดือนหน้าก่อน เฮ้ยมันซื้อแบบว่านี้ได้ด้วยเหมือนกันงั้นเก็บไว้100ได้10กาชางั้นหรอ น่าสนใจครับน่าสนใจ น่าสนใจมากๆโอเคไปดูที่ shop นะครับ ไม่ใช่ดิ Rescue นะฮะเริ่มวันใหม่พอดีเลย เพราะงั้นเดี๋ยวจะสุ่มตัวนี้ครับ10โล ไม่ใช่เออใช่ถูกแล้วเหมยลินครับ ออกมาสักทีฮะไม่ออกด้วย ออกทุกตัว ที่ไม่ใช่ตัวต้องการ นั่นเอง จะการันตีอยู่แล้วด้วย
これも入れて、あとこれも。
อย่างน้อยมิกะก็ได้ใช้
はい、
เมื่อมิกะ
準備できました。
ได้รับในส่วนของความเครียดนะครับจะฮิล 200% มิกะได้ความเครียด จะฮิล 200% เอฟเฟกต์จะ trigger only one ต่อ turn ก็คือ1ครั้งต่อ turn เหรอหรือว่าไงนะ only one ต่อ turn ใช่ ไปอัพไปครับ
強くなった感じ。
อันนี้เป็น in case to level potential by บวก3 อัปเกรด basic card แล้วก
だらしない笑い方しちゃった。
็ neutral ตามด้วย unique นั่นเองนะครับบวกอีก 3แรงขึ้น
強くなった感じ。あ、
โอ้ย
だらしない笑い方しち ゃった。
แล้วก็จะมี motion card ที่ได้มากี่ใบก็ไม่รู้นะครับได้มา1ใบของ การ์ดที่อยากได้ก็ควรจะเป็นการ์ดใบนี้เพราะว่าชอบใช้ที่สุดแล้วนะฮะนี่ ไปเลย อัพเข้ามาโอ้โหขยับได้สวยงามจัง มาเจ้าไม่อยากนึกเลยตัวนี้อ่ะผมไปได้มาทำไมวะเนี่ย คือเข้าใจนะว่าจะมารีวิวแต่ว่าไม่ต้องมาก็ได้นะ
感謝の言葉が聞きたい。
เอาจริงๆแล้วอะจากใจ
うむ。
น้องเบอร์ริวน้องเบอร์ริวมีการ์ด
部下の管理は
motion เพิ่มขึ้น
指揮官の基本であるからな。
การ์ดที่ใช้ของน้องเบอร์ริวนะครับบ่อยๆก็ เอาเท่ๆเลยนะครับถ้าเท่ๆจริงๆอะขนมก็ได้นะ หรือมันก็อันนี้ก็ใช้บ่อยครับ retain อันเนี้ยใช้บ่อยกว่า มันน่าจะสวยกว่าด้วย ขนมก็ดีขนมได้มี feel good ตอนที่เราหยิบขนมมาได้ นี่มันจะเป็น feel good แบบอุ้ยได้หยิบได้ขนมเว้ยทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเออนะฮะ แล้วก็มีตัวของเซเลน่าที่ปลดล็อก C2 ครับ เซเลน่า mark damage ได้รับหู damage mark เพิ่มขึ้น 20% จัดไป
より繊細な狙撃を。うむ、
แล้วเบอร์ริวเหมือนกันครับเบอร์ริวเป็น C3 ฮะทุกคนบวก Increase Level Potential นะครับ
部下の管理は指揮官の基本であるからな。おお、素晴らしいぞ。
ปั๊บ C4 ด้วยโอ้โห Max Output Charger Damage Max Output Damage Max Output เหรอ อ๋อ อันนี้เหรอ Damage เพิ่มขึ้น นั่นรับ 50 เปอร์ จากตอนแรกเท่าไหร่ Ego Skill 350 เป็น 400 โอ้โห ดีจังเลยอะเพิ่มอย่างเยอะ
おお、
สุดยอดไปเลยเย้
素晴らしい
<laughs> เพิ่มเยอะมาก ไปครับ แล้วก็เซเลน่ามีอะไรอีกไหมครับ เซเลน่าก็อัพได้อีกหนึ่งขั้น ฮะ เซเลน่าได้หนึ่งขั้นเหรออุ้ย
ぞ。より繊細な狙撃を。
เอาว่า สงสัยเขาคงจะไม่เหมาะให้เราไปเล่นอันนี้แน่เลย ไปเอาแค่นี้แหละ นะฮะ ใส่ฟรีอย่างเรา เพชรที่หายไป โอเค ทุกคนฮะ ก็คลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ใครที่ชอบ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ใครที่หดหู่ก็หดหู่ไปด้วยกันนะฮะ ผู้ใหญ่ใจดีเข้าได้นะครับ อยากสนับสนุน support เข้าได้นะฮะ หรือว่าใครมีดีให้ยืมเลยก็บอกได้นะครับที่มีตัว ไปครับ เจอกันใหม่ฮะทุกคน